ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมและตอนนี้แน่ๆเลยนะครับครัวคุณต๋อยยก
ครัวคุณต๋อย ยกทัพอยู่กันที่เซ็นทรัลอุดรนะครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
โอ้ย
5 มิถุนายนเลยครับ
ของดีของเด็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นคาวหวานเหนือใต้ออกตกนะครับเรานำส่งมุ่งตรงที่จังหวัดอุดรธานีครับ
ช่างภูมิใจเหลือเกินนะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจริงช่างภูมิใจเหลือเกินนะปีหนึ่งเจอกันหนเดียวเท่านั้นเองแล้วเราก็ทำกันอย่างเต็มที่จริงๆนะ
ครับ ใช่ครับ
ตั้งใจเอาความสุขไปให้กับท่านในการรับประทานอาหารที่สำคัญที่สุดนะครับ มอตโต้หลักสำคัญของรายการเราเลยครับครัวคุณต๋อยต้อง
ครับ อร่อย
อร่อยไม่ซีซัวฮะไม่ซีซัวไม่ได้ออกรายการเราไม่แน่จริงไม่ใช่จริงไม่มีทางครับ
ครับ ใช่ครับ
และพวกนี้แต่ละคนนะครับรวมทั้งผมด้วยนะครับชิมตลอดนะอันไหนไม่ได้เรื่องไม่ได้พอใจโดนฮะโดน
คือมัน
ก็เรียกคุย
จริงๆนะไม่ได้พูดเล่น
ก็คุย
เป็นอย่างนี้อ่ะเอาจริงนะตั้งแต่หนูทำรายการครัวคุณต๋อยมา10
ครับ
กว่าปีเนี่ย
ครับ
คือมันทำให้พวกเราเสียนิสัยไปอย่างคือ
เสียเลย
เวลาไปกินของที่ไม่อร่อยจะกินไม่ได้
โอ้โห เป็นไหม
เป็น
พี่เอาเป็นไหมเป็นคือพอกินปุ๊บแล้วไม่อร่อยรู้สึกว่าทำไมไม่อร่อยวะคือแบบคือเรากินอาหารอร่อยจนแบบเราอันนี้ไม่ได้กระแดะไม่ได้อะไรนะจริงๆ
เป็น เรื่องจริงจริงๆครับ
อันนี้เรื่องจริงสมัยก่อนตอนเป็นเด็กวัดเนี่ย
มัน น่าอายและน่ารำคาญจนกลายเป็นคนเรื่องมาก
ใช่ ใช่มันคนเรื่องมาก
เขาเอาข้าวเหนียวมาให้กินพอกินเสร็จก็ถามว่าอร่อยไหมก็ แต่ในใจนึกว่าโอ้โหป้าอ้วนอร่อยกว่าอื้อเลย
อ่า
มันเป็นจริงๆเป็นจริงๆเราตั้งใจจะเสิร์ฟของเรานะให้ท่านฮะท่านไปกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องรับรองฮะที่โกพูดนะเป็นจริงๆฮะ
ครับ
ทุกๆครั้งเขาจะมีของชอบของเขาทุกๆครั้งคุณจะมีของชอบของคุณคุณนกก็จะมีแล้วก็
ใช่ครับ แอมก็มีอาก็มี
แอมก็มี ผมก็มีและที่บ้านผมก็มีอีกด้วย
เมียผมก็มี
นั่นไงไปกันใหญ่เลยแต่ถ้าเกิดจะไปใต้
ลูกผมก็มี โอ้โห
ไปใต้
ไปใต้สุราษฎร์
ไปสุราษฎร์ธานีท่านผู้ชมนี่บ้านเกิดสองคนนี้เลยนะ
เนี่ย ใช่ผีน้องไรนี่มาไรอยู่ในนองมาได้นี่บ้ามาปาตายตาเด็กบ้านดอนนี้
บ้านดอนนะ ถ้าไปสุราษฎร์ธานีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่า
ครับ ถือว่าผิดร้านบ้านสวนคุณลองกองเปิดมา 20 ปีแล้วครับเป็นอาหารพื้นบ้านภาคใต้รสจัดขนาดแท้เลยเมนูเด็ดๆเยอะครับแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินคั่วพริกใบลาปลากดคลองถือว่าผิดเคล็ดลับนะครับเขาจะใช้วัตถุดิบแบบสดๆใหม่ๆเลยเครื่องแกงเนี่ยจะเป็นสูตรดั้งเดิมของเจ้าของร้านเลยนะฮะปลากดเนี่ยมาจากคลองแม่น้ำตาปีนะครับเนื้อมันเนี่ยจะแบบสดมากนุ่มหนึบกำลังดีเลยเขาจะใช้ใบยี่หร่าบ้านๆเลยนะมันจะหอมสุดๆและรสจัดเผ็ดร้อนหอมเครื่องแกงกินกับหมูทอดเกลือครับ เมี่ยงปลากระพง ยำผักกูด ต้มกะทิใบเหลียงร้อยย่างแรงร้านบ้านสวนคุณลองกองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอยู่ที่นาสารนะครับริมคลองฉวางนะครับคลองชลประทานฝั่งใต้ปักหมุดและตามมาอร่อยกันได้เลยนะครับร้านนี้เปิด 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มวันนี้เต็มโต๊ะเลยครับ
นี่เลยครับและอย่างที่พูดครับ
ของมาเองไม่ได้ผักเผือกมาเต็มแล้วครับผมผู้จัดการร้านและทุกคนนำมาให้เรานั่งอยู่ในนี้นะครับ
มาไม่ได้ นี่เลยครับสวัสดีครับทุกท่านครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับท่านเสื้อลายเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านแล้วก็ทั้งหมดที่เหลือเนี่ยเป็นเจ้าหนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเป็นทีมเป็นเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันครับ
ไม่ใช่เหรอครับ เป็นทีม แล้วความน่ารักเนี่ยท่านผู้ชมดูเดี๋ยวนี้คนใต้แท้มาเนี่ยทาอะไรมาอย่างหนึ่งเอาผักกูดมาให้ เนี่ย ยอดผักกูดเนี่ยผมนะลวกนะเอากะทิราดนะรับรองครับโอ้โหอย่าบอกใครเลย
ลวกทำไมล่ะ
ผมสดก็ได้ครับแต่ว่าจริงๆเอากะทิราดแล้วลวกกินอร่อยมากๆเลยคุณน้อบ้านคุณกินหรือเปล่า
ไม่ของคุณได้แล้วใช่ไหมอันนี้ของผม เป็นแบบนี้เลย
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมผมได้อันเดียวอ่ะอ๋อ
<laughs> หยอกเล่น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 
ท่านผู้ชมครับและนี่ครับ
มา นี่ดูดิ
ผมทำให้ดูเลยครับ
ปรากฏคลองแม่น้ำตาปีครับชิ้นมันจะโตๆอย่างเงี้ย
ใช่ เอาถา มคนชำนาญเรื่องปลาปลากดคลองหายากไหม
ยาก
เห็นไหม
คือปรากฏเนี่ย ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า
อร่อยครับ
เมนูคืออะไรพี่อ๊ะ
ปรากฏ
ปรากฏคลองแม่น้ำตาปีใบลา
ใบลาเนี่ยอะไรคนไอ้ใบอะไรวะใบลาก็คือใบ
ใบยี่ลา
ยี่หร่า
โง่ทั้งคู่โง่ทั้งคู่
หรือไม่ก็ใบกะเพรา
ใบลาคืออะไรครับ
เรามีธุรกิจเราจะไปไหนเราก็ไปบอกเจ้านายเขาเรียกว่าใบลา
<laughs> อันนั้นเป็นพวกลากิจ
โอ้โหไม่น่าเชื่อคุณจะพบฉลาดมาก
<laughs> เห็นไหมเล่า ไม่มีที่ไหนเทียบนะ
โห
คือใบลาเนี่ยคนใต้เรียกใบลา
ใช่
บางที่ก็เรียกว่ายี่หร่านะครับเอาสากลภาคกลางก็จะเรียกยี่หร่าแต่บางบ้านบางจังหวัดก็เรียกกะเพราควาย
อ๋อใบยี่หร่าใบยี่หร่าเอาจำได้แล้วพี่โก้เคยสอนอันนี้
ถูกต้อง มันช่างมีความสุขเหลือเกินได้กินอย่างนี้
นี่แหละ โอ้สุดยอดคุณผู้ชม
เนี่ยแล้วปีกินคู่ครับมู่คั่วเกลือนี้
มันมีความสุข
อร่อย อันนี้เป็นใบเหลียงกะทิต้มกะทิ
เอากลับบ้าน เอากลับบ้าน
หมายถึงถ้วยหรือข้างใน
ทั้งข้างในข้างนอก
อ๋อครับผมขอโทษ
อร่อยจริงๆนะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราเกิด ผ่านไปทางด้านนั้นสุราษฎร์
โหรสจัดอร่อย
ไปนาสารไปนาสารนะ
เป็นอาสารครับ
ไปนาสารเขาเปิด 10 โมงเช้าแล้วก็ปิดตอน 2 ทุ่มนะครับ
2 ทุ่ม มีที่พักด้วย
มีที่พักเนี่ยดีสบายแต่ชอบใจเขามากเลยคนใต้แท้เนี่ยเอาผักมาฝากเนี่ย
ใช่เขา
ใช่
เต็ม
ไม่เอากลับเลยนะครับ
อู้ข้าวกลับก็มีเรื่องอะดิ
<laughs> แต่ที่แน่ๆใครอยู่อุดรเจอกันที่ครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับเซ็นทรัลอุดรลานกิจกรรมชั้น 1ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 มิถุนายนครับ
เนี่ยเรามีแต่ของอย่างเงี้ยกินเพราะฉะนั้นเวลาเรามีของนี้เราก็เอาของเงี้ยถ้าไม่ดีเราไม่เอาไปหรอกครับเจอกันนะครับพ่อแม่พี่น้องพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
อร่อย
สวัสดีครับพี่โน่
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานมากพี่โน่ยิ่งอายุเยอะยิ่งเด็กเป็นเพราะอะไรพี่บอกน้องหน่อย
จำหน้าผมเอาไว้ในวัย 57 ของผมแบบนี้ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ชีวิตสุดๆ จริงๆ จนมีคนทักว่าทำไมตัวจริงไม่หล่อ มันโทรมมาก ผมพูดกับไทรลาจีน่ามา 5 ปี
ครับ
ไม่ดีจริงผมไม่กล้าพูด ผมไม่เอาชื่อเสียงผมมาแลกพูดจนคนนึกว่าผมมาเป็นเจ้าของ แต่จริงๆ ผมเป็นผู้ใช้จริง เพราะเมื่อก่อนริ้วรอยมันเยอะ 5 ปีผ่านมาผมต้องแก่ขึ้นแต่ทำไม
ครับ
57 แล้วผมดูดีขึ้น ช่วงแรกที่ผมใช้มีคนมาทักเลยว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาหน้าดีขึ้น ส่งไปให้เพื่อนตรวจเพื่อนก็ส่งกลับมาบอกไม่มีประหลอดไม่มีสเตียรอยด์ใช้ไปเลย ตัวใหม่ของเรานะครับ 12x ไม่ว่าริ้วรอยแนวตั้งหว่างคิ้วร่องแก้ม หรือจะเป็นริ้วรอยแนวนอน เส้นหน้าผากตีนกาใต้ตา จะแลดูเบาบางและจางลงภายใน 14 วัน อันนี้มีเอกสารรับรอง ผมไม่อยากเคลมว่าดียังไง ดูหน้าวัย 57 ของผมไว้ตอนนี้ ไม่มีศัลยกรรมใด ๆ วันนี้มาครัวคุณต๋อยทั้งทีต้องมีโปรดีๆให้
แน่นอนพี่โน่
เพราะแค่ของที่แถมมันก็เกินครึ่งหมื่นแล้ว เงินมีเมื่อไหร่ค่อยจ่ายแต่ต้องจองไว้กดมาที่ 1577 หรือ Line @TriLaginaBrand ให้ 200 สายเท่านั้น นี่ครับ 2 กระปุกใหญ่เอาไปอีก 2 พกพา ไม่พอผมให้โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวไปอีก 1 5 ชิ้นจริงๆ คุณต้องจ่ายในราคา 1,400 บาทครับแต่วันนี้เอาไปแค่
ครับ
2,990 บาท โลชั่นน้ำหอมตัวใหม่ล่าสุดของเรานี่หลอดใหญ่กลิ่นใหม่ หอมแพง ปกติหลอดละ 1,000 บาทนะครับ
ครับ
วันนี้แถมไปฟรี ๆ ในเซ็ต กดย้ำๆที่ 1577 หรือ Line @TriLaginaBrand นะครับ
พี่โน่มาหาน้องทั้งที200 สายหนูน้อยไปนะ
เอาไปเพิ่มอีก 100 สาย 2 กระปุกใหญ่ 2 พกพา 1 โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิว ในราคาเพียง 2,990 บาท ใช้ไปยาวๆ 3-4 เดือนเลยครับ 1577 ครับ หรือ Line @TriLaginaBrand ครับ
ขอบคุณพี่โน่มากเลยนะครับรีบโทรนะครับ1577ครับ
ครัวคุณต๋อย